สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมหยิบยกกลับเอามาเล่าในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า ทางไปเสาสัญญาณ ซึ่งเรื่องนี้ครับ คุณผู้เล่าเขาบอกเอาไว้ว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน คือเขาได้เจอเหตุการณ์ที่น่าขนลุก จากการเดินทางไปซ่อมเสาส่งสัญญาณ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นนะครับ มันก็ทั้งหลอนทั้งน่ากลัว แบบที่เขาจดจำไม่มีวันลืม ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแทนตัวเองเป็นผู้เล่าเลย จะได้ง่ายต่อการเล่าแล้วก็ง่ายต่อการฟังด้วย เรื่องราวของผมต้องย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ถึงตอนที่ผมทำงานเป็นช่าง มีหน้าที่ซ่อมเสาส่งสัญญาณอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งบริษัทที่ผมอยู่เนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่า เป็นบริษัทที่ไม่ใหญ่มาก แล้วก็มีรถลงพื้นที่อยู่เพียงแค่สิบกว่าคัน แล้วงานหลักๆก็คือ จะทำหน้าที่คอยเป็นซับ รับงานซ่อมจากบริษัทใหญ่ๆ จนเวลาก็ผ่านไป ที่ผมก็ทำงานตามปกตินี่แหละครับ จนมันก็มาถึงวันหนึ่ง ซึ่งในวันนั้น หลังจากที่ผมมาถึงที่ทำงาน ผมก็พบว่ามีใบงานจากบริษัทของผมเนี่ย ได้มาวางอยู่ที่โต๊ะแล้วก็บอกว่า ให้ผมเนี่ยไปซ่อมเสาส่งสัญญาณที่จังหวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งจากพิกัดที่ผมดูแล้ว ผมก็เห็นว่า จุดที่บริษัทให้ไป เป็นจุดที่อยู่กลางทุ่งนา แล้วก็เป็นพื้นที่ค่อนข้างห่างไกล เป็นเขตชนบทแล้วก็มืดมาก รวมทั้งจุดเนี่ย เป็นจุดที่ผมไม่เคยไปมาก่อน วันนั้นพอเห็นใบงานแบบนั้นปุ๊บ ผมก็เลยถามกับหัวหน้าว่า การที่เรารับงานตรงเนี้ย มันจะคุ้มค่าไหม ทั้งการเดินทางทั้งค่าน้ำมัน แล้วก็ค่าอุปกรณ์อีกหลายๆอย่าง แล้วกับเงินที่บริษัทใหญ่เขาจ่ายมา ก็คือไม่ได้จ่ายมากมายอะไร แต่หัวหน้าก็บอกว่าทำไปเถอะ อาจจะต้องยอมเข้าเนื้อหน่อย แล้วก็อาจจะเหนื่อยสักหน่อย เพราะเอาจริงๆ ก็ไม่อยากไปจ้างคนอื่นต่อ แล้วก็อยากให้ผมที่เป็นคนมีประสบการณ์ทำงานนี้มานาน เข้าไปทำมากกว่า เพราะก็กลัวว่า ถ้าหากไปจ้างคนอื่นต่อ ไปจ้างงานหลายทอดแล้ว คนที่รับต่อเราอีกที จะทำไม่ได้คุณภาพ แล้วก็จะเสียมาถึงเรา แล้วก็หวังอีกว่า ถ้าหากบริษัทเราทำได้ดี เพื่อจะได้ขยายอาณาเขตแล้วเวลาคุยสัญญาใหม่ ก็จะได้ต่อสัญญาได้ง่ายขึ้น วันนั้นผมก็โอเค ก็บอกหัวหน้าว่าได้ โอเคเลยครับ เดี๋ยวผมออกไปทำให้เอง วันนั้นก็เลยขับรถปิกอัพออกไป ไปกับลูกน้องสนิทอีกคนหนึ่ง ซึ่งลูกน้องคนเนี้ยเป็นพนักงานอัตราจ้าง จบปวชมาฝึกงาน แล้วก็ยังไม่ได้บรรจุ จนหลังจากที่ขับรถออกไป ก็ใช้เวลามากกว่าสองชั่วโมง คือระยะทางประมาณสักสองร้อยกิโลเมตร หลังจากที่ขับไปเรื่อยๆปุ๊บ ก็เริ่มเข้าสู่จังหวัดตามพิกัด และพอขับไปเนี่ย ผมก็พบว่า หลังจากที่ขับไปบนถนนใหญ่ แล้วไปถึงทางเลี้ยวทางหนึ่ง ที่จะต้องเลี้ยวเข้าไป แล้วพอผมเลี้ยวเข้าไป มันก็เป็นถนนลาดยาง แต่พอขับไปอีกสักพักหนึ่ง ผมก็พบว่ามันไม่น่าจะง่ายแล้ว เพราะถนนลาดยางตรงนั้นนะครับ มันมีอยู่แค่ไม่กี่กิโลเอง แล้วที่เหลือทั้งหมด มันก็กลายเป็นถนนลูกรังหมดเลย พอเห็นแบบนั้นปุ๊บ ลูกน้องมันก็เลยบอกว่า โอ้โหพี่ ภาษีพวกเรา เขาเอาไปใช้ตรงไหนหมด เห็นถนนข้างนอกซ่อมแล้วซ่อมอีก แต่ข้างในเนี้ยยังเป็นทางฝุ่นอยู่เลย แล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อแบบเนี้ย พวกเราจะเข้าไปถึงทันมืดไหม พอได้ยินแบบนั้น ผมก็เลยบอกลูกน้องว่า เออนะ ถ้ามืดก็ไม่เป็นไร งานเนี้ยไม่ยาก แล้วเปลี่ยนอุปกรณ์แค่ไม่กี่ตัว เดี๋ยวพี่เนี่ยปีนขึ้นไปเอง ส่วนเองก็คอยส่องไฟอยู่ข้างล่างให้พี่ก็แล้วกัน พอหลังจากที่คุยกับลูกน้องแบบนั้น ผมก็พยายามขับเข้าไปเรื่อยๆ คือในตอนนั้น น่าจะเป็นเวลาประมาณสักห้าโมงเย็น พระอาทิตย์ก็เริ่มตก บรรยากาศรอบข้างก็เริ่มมืด แล้วมันก็ดูวังเวงอย่างบอกไม่ถูก แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ แม้ผมจะบอกลูกน้องว่า ทุกอย่างโอเค ไม่มีอะไรน่ากลัว แต่ในใจลึกๆแล้วอะครับ ผมก็แอบหวั่นอยู่เหมือนกัน เพราะว่าการเข้าไปที่เสาส่งสัญญาณ ในบางครั้งก็คือ หลายๆเสาจะตั้งอยู่ในป่า อยู่ในบริเวณที่ห่างไกลผู้คน แล้วเสาบางเสาที่ไม่มีช่างเข้ามานาน ก็จะทำให้ทางที่เข้าไปที่โคนเสา จะมีหญ้าขึ้นรกหมด แล้วเสาบางเสาบางทีที่ผมเคยเข้าไป ก็คือมีหญ้าสูงท่วมหัวแล้ว แล้วยิ่งบางเสาอะครับ ที่ไม่ได้เช่าที่ส่วนบุคคล ไม่ได้อยู่ใกล้กับชุมชน ก็ต้องบอกเลยว่า การจะเข้าไปที่เสาเหล่านั้น มันเป็นงานที่ยากลำบากแน่นอน แต่กับเสาเสาเนี่ย พอผมดูใบงานอีกทีก็พบว่า จากที่ได้รับแจ้งมา ก็เบาใจได้หน่อยหนึ่ง เพราะในใบงานแจ้งว่า เป็นเสาที่อยู่กลางทุ่งนา พื้นที่ด้านข้างโล่งเตียน คือน่าจะเดินเท้าเข้าไปได้ครับ พื้นที่โคนเสาคงไม่ลำบาก แต่สิ่งที่ยากสิ่งเดียวก็คือว่า ทางที่จะเข้าไปถึงทุ่งนาตรงนั้นนะครับ มันเป็นทางที่ซับซ้อน ต้องขับรถเลี้ยวหลายเลี้ยว แล้วก็ทางไม่ค่อยดีเป็นทางฝุ่น รอบข้างก็ยังเป็นป่าอีก บางทีก็เป็นทุ่งนา เป็นสวนของชาวบ้าน คือถ้าดูเผินๆไม่ทันได้สังเกต ก็จะรู้สึกได้เลยว่า เส้นทางเส้นเนี้ย ไม่ว่าจะขับไปตรงไหน ทุกอย่างมันก็จะดูเหมือนๆกันหมดเลย แต่ด้วยความที่มีประสบการณ์ และหัวหน้าไว้ใจรวมถึงตัวของผมเอง ก็ไปมาแล้วหลายที่ ก็เลยพยายามไม่คิดอะไรมาก แต่ก็พยายามเร่งความเร็วสักหน่อย กะว่ายังไงก็จะรีบเข้าไปให้ถึงก่อนมืด ซึ่งหลังจากที่ผมเร่งความเร็วปุ๊บ ในตอนนั้นเองอะครับ ก็ปรากฏว่า ด้วยเส้นทางที่มันค่อนข้างซับซ้อน แล้วรอบข้างก็เหมือนกันหมด ก็เลยทำให้ตัวของผมเริ่มที่จะหลงทาง ทั้งๆที่เอาจริงๆแล้วครับ ทั้งผมทั้งลูกน้องเนี่ย ก็นั่งดูทางด้วยกันมาตลอด ดูแผนที่แบบเป๊ะๆเลย แล้วก็เลี้ยวตามแยกตามอะไรทุกอย่างที่เขียนไว้ คือผมไม่รู้จริงๆว่า ไอ้จุดที่ผมพลาด ผมไปเลี้ยวพลาดมาตั้งแต่แยกไหน ก็เลยมาหลงทางแบบนี้ทำให้ในตอนนั้น จากที่ผมคิดว่าจะง่าย มันก็กลายเป็นว่ามันไม่ง่ายแล้ว และผมกับลูกน้องน่ะก็ขับรถวนอยู่แบบนั้นเป็นชั่วโมงเลย จนท้องฟ้าก็เริ่มมืด เส้นทางก็เปลี่ยว มองไปทางไหนก็ไม่มีอะไร มีแต่ป่า มีแต่ทุ่งนา มีแต่สวนของชาวบ้าน ที่มันดูเหมือนเหมือนกันหมด รวมทั้งมองไปทางไหนครับ ก็ไม่มีบ้านคนสักหลัง ไม่มีใครให้ผมจอดถามได้เลย ตอนนั้นผมก็พยายามหาทางไปต่อ ก็ขับรถไปเรื่อยๆ แล้วผมก็เห็นว่า ลูกน้องที่นั่งอยู่ข้างๆ มันก็พยายามชะเง้อหน้ามอง พยายามแหงนมองข้างบน เพื่อจะมองหาเสาสัญญาณ จนเมื่อเวลาผ่านไปสักครู่หนึ่งอะครับ อยู่ๆลูกน้องของผมเนี่ย มันก็เหมือนกับว่า มันได้เห็นอะไรบางอย่าง แล้วมันก็หันมาถามกับผมว่า พี่ ใช่อันนั้นไหม ใช่เสาส่งสัญญาณที่เราจะไปหรือเปล่า แล้วพอลูกน้องถามแบบนั้นปุ๊บ ผมก็เลยชะโงกหน้าไปดูเหมือนกัน แล้วก็เห็นว่า พอแหงนหน้าผ่านกระจกมองขึ้นไป ก็คือผมเห็นเป็นดวงไฟดวงเล็กๆสีแดง เหมือนกับเป็นดวงไฟที่อยู่ยอดเสาอะครับ แล้วก็อยู่เข้าไปไม่ลึกมากในส่วนทางซ้ายมือ แล้วจากที่ผมดูด้วยตา กะเอาคร่าวๆแล้ว ดวงไฟดวงเนี้ย ก็สูงขึ้นไปประมาณสักหกสิบเมตร พอเห็นแบบนั้นปุ๊บ ผมก็เลยบอกว่า เออ ใช่แหละ น่าจะใช่แล้ว เพราะแถวเนี้ย มันไม่มีเสาอื่นแล้ว มีแต่เสาของเจ้าในเจ้าเดียว แล้วก็โชคดีจริงๆ เราเนี่ยรอดแล้ววันนี้ คืนนี้ทำเสร็จจะได้รีบกลับกัน หลังจากนั้น พอเห็นยอดเสาแล้วปุ๊บ ผมก็เลยพยายามขับเลาะโดยที่ไม่ดูแผนที่แล้ว เพื่อที่จะหาทางเข้าไปที่โคนเสา แต่ทว่าในวันนั้นนะครับ หลังจากที่ผมขับเลาะไปเลาะมา คือวนไปวนมาหลายรอบแล้ว คือมันงงมากๆจริงๆครับ ว่าทำไม ถึงขับเข้าไปไม่ถึงเสานั้นสักที แล้วบางทีก็เหมือนกับว่า เสามันจะห่างออกไปเรื่อยๆ แล้วบางทีครับ มันก็เหมือนกับเสาจะใกล้เข้ามา แล้วไม่ว่าจะหาทางเลี้ยวจะขับวนเข้าไปทางไหน ไม่ว่าจะทำยังไง ก็เข้าไปถึงโคนเสาต้นนั้นไม่ได้สักที หลังจากที่เวลาผ่านไป จนเมื่อมาถึงจุดหนึ่ง ผมก็รู้สึกว่า ถ้าหากพวกเรายังขับวนอยู่แบบเนี้ย ก็คงไปไม่ถึงสักที ก็เลยมีความคิดว่า งั้นเดี๋ยวผมจอดดีกว่า เดี๋ยวหาที่จอดแถวๆนี้แหละ เอาในจุดที่ใกล้ๆเสาที่สุด แล้วจะเดินเท้าต่อเข้าไป หลังจากนั้น พอเจอจุดที่เหมาะๆปุ๊บ ผมก็จอดเลย แล้วก็เห็นว่า พอมองไปที่เสา น่าจะห่างแค่ไม่เกิน สองถึงสาม กิโล แล้วพอตัดสินใจแล้วปุ๊บ ก็เลยบอกกับลูกน้องว่า ผมจะจอดรถไว้ตรงนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ย เดินเท้ากันเข้าไป ตอนนั้นผมก็เลยบอกลูกน้องว่า เอาเฉพาะของที่จำเป็นเข้าไป แล้วผมก็เห็นว่า เส้นทางข้างหน้า น่าจะเป็นสวนเงาะ หรือเป็นสวนมะม่วงอะไรสักอย่าง คืออยู่ติดกับทุ่งนาเลย และก็น่าจะเดินเข้าไปไม่ยากมาก หลังจากนั้นพอเตรียมของเสร็จ ผมกับลูกน้องก็สะพายกระเป๋าคนละใบ แล้วก็เดินตรงเข้าไปข้างในด้วยกัน พอเริ่มออกเดินเท้าปุ๊บ หลังจากที่เดินไปเรื่อยๆ ตาก็มองไปที่แสงไฟที่อยู่ยอดเสา แต่คุณผู้ฟังครับ พอเดินเข้าไป ผมก็พบว่า จากที่คิดว่าไม่ไกล แค่เดินสักยี่สิบนาที หรือถ้ายากหน่อยก็อาจจะแค่ครึ่งชั่วโมง คือมันน่าจะถึงแล้ว แต่ก็ปรากฏว่า ผมไม่รู้เลยว่าทำไม คือไม่ว่าจะเดินสักเท่าไหร่ ก็เหมือนกับว่า ระยะทางมันไม่ลดลงเลย แล้วไฟแดงที่อยู่บนยอดเสา มันก็ยังไม่ใกล้เข้ามาเลยสักนิดเดียว ผมก็เลยบอกกับลูกน้องว่า เฮ้ย กัดฟันเดินอีกนิดนึง ทนอีกหน่อย คือแสงไฟมันอาจจะหลอกตา ระยะจริงคงอีกไม่ไกลมากแล้ว แล้วหลังจากนั้นนะครับ พอเดินไปอีกประมาณสักสิบห้านาที พวกเราก็พบว่า พวกเราไปถึงจุดจุดหนึ่ง ซึ่งตรงนั้นมันมีลักษณะเป็นสวนผลไม้ แต่น่าจะเป็นสวนที่เพิ่งปลูกใหม่ คือมีต้นไม้อยู่ห่างๆกัน ต้นก็ยังไม่สูงมาก น่าจะประมาณสักเอว คือต้องบอกว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้ครับ มันไม่มีอะไรบังตาแล้ว ทำให้พวกเราสามารถมองเห็นได้ไกลมากขึ้น และพอไปถึงตรงนั้น พอมองไปก็พบว่า ข้างหน้าเนี่ย มีกระท่อมอยู่หลังหนึ่ง ลักษณะเป็นกระท่อมไม้ เป็นกระท่อมหลังเล็กๆ ที่สร้างขึ้นมาด้วยไม้เนื้อแข็ง และพอเห็นแบบนั้นปุ๊บ ผมก็สองจิตสองใจ ก่อนจะหันไปบอกกับลูกน้องว่า สุดท้ายแล้ว วันเนี้ยเราคงไปไม่ถึงเสาแน่ๆ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเดินมาตั้งนาน ระยะมันถึงไม่ลดลงเลย วันนี้เราพอแค่นี้ดีกว่า หยุดพักกันที่กระท่อมหลังนี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ้าพระอาทิตย์ขึ้น หรือว่าเริ่มมีแสงสว่างแล้ว เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีทำให้ในคืนนั้น ผมกับลูกน้องก็เลยถือวิสาสะ เดินขึ้นไปบนกระท่อมหลังนั้นกันเลย แล้วพอขึ้นไปก็เห็นว่า มันเป็นกระท่อมธรรมดานี่แหละครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรเลย มีแค่พวกกระติกน้ำ และก็พวกเสื้อผ้าเก่าๆ คือน่าจะเป็นของชาวสวนที่นี่ แล้วผมก็เห็นว่า ลูกน้องของผมเนี่ยน่าจะเหนื่อยมาก มันก็เลยล้มตัวลงนอน ส่วนตัวของผมเองก็ขยับมานอนอีกมุมหนึ่ง แล้วก็เอนหลังพักผ่อนไป แต่หลังจากที่นอนไปนี่แหละครับ ก็ปรากฏว่า พอลูกน้องของผมหลับปุ๊บ ส่วนตัวของผมเป็นคนนอนยากก็เลยยังไม่หลับ ก็เลยนอนคิดอะไรเพลินๆ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อยู่ๆเนี่ยครับ ผมก็กลับได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง คือมันเหมือนกับมีคนคุยกัน แล้วก็คุยกันอยู่ไม่ไกลด้วย ผมก็เลยพยายามเงี่ยหูฟัง แล้วก็รู้สึกได้ว่า เสียงคนที่คุยกันอยู่เนี่ย น่าจะอยู่ไม่ไกล แล้วก็น่าจะมีกันอยู่หลายคน สิ่งที่ผมคิดตอนนั้นก็คือ คิดว่าอาจจะมีชาวบ้านหรือว่าเจ้าของสวนนะครับ มาทำอะไรกันอยู่แถวๆนี้ แล้วชาวบ้านเหล่านี้ครับ ด้วยความที่เป็นคนพื้นที่ เขาก็น่าจะเคยเห็นเสาส่งสัญญาณบ้าง คือถ้าผมเจอพวกเขา ผมน่าจะพอพูดคุยถามกับพวกเขาได้ ก็เลยออกมายืนหน้ากระท่อม แล้วก็พบว่า ไอ้เสียงที่ผมได้ยินเหล่านั้นเนี่ยครับ มันมาจากทางทิศใต้ แต่ผมมองไม่เห็นคน แล้วก็ฟังสิ่งที่เขาคุยกันไม่ออกเลย ตอนนั้นผมก็เลยพยายามหรี่ตา แล้วก็มองตามเสียงไปครับ แล้วผมก็พบว่า พอมองไปที่ไกลๆ ผมได้เห็นมันมีแสงไฟสีส้มๆ คือเหมือนกับเป็นงานเทศกาล เป็นงานวัดอะไรแบบนี้ครับ หรือมันคล้ายๆกับว่า มีคนมาก่อไฟทำอะไรสักอย่าง แล้วด้วยความอยากรู้ ผมก็คิดว่า จะเอายังไงดี จะเดินไปดูไหม หรือจะกลับเข้าไปนอนเหมือนเดิม แต่ผมก็ตัดสินใจในว่า งั้นเอาแบบนี้ดีกว่า ถ้าหากไม่ไกลมาก เดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูงานงานนั้น พอหลังจากที่คิดแบบนั้นปุ๊บ ก็คิดได้เลยว่า ถ้าที่นั่นมีงานวัด มีเทศกาลอะไรอยู่จริงๆ ก็อาจจะมีของให้ซื้อกิน หรือถ้าหากว่าไม่ใช่งานแล้วไปเจอเจ้าของสวน ผมจะได้ขอนอนให้เป็นเรื่องเป็นราว ตอนนั้นผมก็เดินไปเลย คือเดินไปคนเดียวนะครับ ไม่ได้ปลุกลูกน้องแล้วก็ปล่อยให้มันนอนอยู่แบบนั้น ผมก็เดินตามแสงไฟออกไปเรื่อยๆ จนเมื่อเดินไปได้ไม่นาน พอเริ่มเข้าไปใกล้ตรงนั้นมากขึ้น ผมก็เห็นว่า มันไม่น่าจะใช่งานวัดหรือว่ามีงานเทศกาลอะไรแล้ว แต่บรรยากาศตรงนั้นเนี่ย มันเริ่มแปลก คือมันเหมือนกับว่า มีชาวบ้านประมาณสักสิบยี่สิบคน ยืนล้อมกองไฟกันอยู่ แล้วกองไฟกองเนี้ย ก็เป็นไฟที่ลุกสูงท่วมหัวเลย แล้วพอเห็นแบบนั้นปุ๊บ ด้วยความงงด้วยความสงสัย ไหนๆก็เดินมาถึงนี่แล้ว ผมก็เลยรีบเดินเข้าไปใกล้มากขึ้น และพอเดินเข้าไป พอเห็นชัดๆเนี่ยครับ ผมก็พบว่าที่บริเวณกองไฟตรงหน้าของชาวบ้าน มีพระยืนสวดอยู่สามรูป แล้วสิ่งที่เห็นก็คือ พอมองไปที่กองไฟชัดๆ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ผมได้เห็นกองไฟตรงนั้นนะครับ มันมีไม้เรียงกันเป็นสี่เหลี่ยม เหมือนกับทำเป็นเตียงนอน สูงขึ้นมาถึงประมาณเอว แล้วสิ่งที่อยู่บนนั้นก็คือ มันมีร่างของคนตาย ที่นอนอยู่บนไม้ แล้วก็ถูกเผาอยู่บนกองไฟ ใช่แล้วครับ พอเห็นแบบนั้นปุ๊บ ผมก็ถึงบางอ้อเลย คือมันกลับกลายเป็นว่า จากที่ผมจะเดินมางานวัดมาเจอเทศกาลอะไร แต่ผมกลับเดินมาเจองานศพ ที่จัดอยู่กลางสวนผลไม้ แล้วเป็นการเผาศพแบบโบราณนะครับ คือเผาบนเชิงตะกอน แล้วเสียงที่ผมได้ยิน ที่ผมฟังไม่ค่อยถนัดแต่ก็จับใจความได้ก็คือ เป็นเสียงของพระสวด ที่มีชาวบ้านที่ยืนล้อมอยู่ พยายามสวดตาม ตอนนั้นผมก็ขนลุกไปหมดเลย คือไม่อยากเชื่อสายตาเลยว่าจะเจออะไรแบบเนี้ย แล้วก็ทำอะไรไม่ถูก ไม่คิดเลยว่าเวลาเกือบเที่ยงคืน ผมจะเดินมาเจองานศพอยู่ในสวน ในสถานที่แปลกๆที่ไม่คุ้นแบบนี้ แต่ในเมื่อมาถึงแล้วครับ ผมก็เลยต้องจำใจ เดินเข้าไปรวมกับชาวบ้าน แล้วเมื่อไปถึงปุ๊บ ก็ปรากฏว่า ชาวบ้านหลายๆคนเขาก็เริ่มสังเกตเห็นผม คือเขาก็น่าจะแปลกใจเหมือนกัน ว่าไอ้หนุ่มคนนี้มันเป็นใคร แล้วชาวบ้านพวกนั้นนะครับ เขาก็เริ่มหันมามอง ก็เลยทำให้ตัวของผมเนี่ยทำอะไรไม่ได้ คือพอไปยืนรวมกับเขาปุ๊บ ผมก็ต้องยกมือพนม แล้วก็พยายามสวดตามเขา พอถึงจุดนั้น ในใจผมคิดเลยว่า ผมน่าจะชิบหายแล้ว จะทำยังไงดี จะปลีกตัวหนีออกไปยังไง รวมทั้งผมเป็นคนแปลกหน้าด้วย ถ้าจะเดินหนีไปเฉยๆ ก็คงเสียมารยาทมาก แล้วสุดท้ายแล้ว ผมก็คงต้องยืนอยู่แบบนี้จนจบ คือยืนดูศพที่อยู่ตรงหน้า ถูกไฟเผาไหม้ไปเรื่อยๆ แล้วด้วยความที่ทำอะไรไม่ได้ครับ ผมก็เลยยืนสวดอยู่กับเขาแบบนั้น แล้วก็เห็นศพในถูกไฟลุก จนน้ำเลือดน้ำหนองในถูกเผาไหม้ อยู่บนเชิงตะกอนที่อยู่ข้างหน้า จนเวลาก็ผ่านไปอีกสักพักหนึ่ง หลังจากที่พระท่านสวดเสร็จ และคุณผู้ฟังครับ หลังจากนั้นเองนี่แหละครับ มันก็ได้เกิดเรื่องขึ้นเลย แล้วสิ่งที่ผมเห็นหลังจากนั้นเนี่ย ผมไม่อยากเชื่อสายตาเลยว่า มันจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง คือผมแทบล้มทั้งยืนเลยครับ จนถึงขั้นปัสสาวะราดกางเกงไปหมด เมื่อผมได้เห็นว่า ชาวบ้านที่ยืนอยู่ข้างหน้าของผม จำนวนสักสิบยี่สิบคน ค่อยๆกระโดดเข้าไปในกองไฟทีละคน พร้อมกับมีเสียงกรีดร้องโหยหวน คือกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดด้วยความทุกข์ทรมานนะครับ จนผมเนี่ยหลอนหูไปหมด แล้วก็แทบจะช็อกแทบจะเป็นบ้าในตอนนั้น คือตอนนั้นผมเข้าใจเลยว่า เหมือนกับที่เห็นในหนังก็คือ เวลาคนเจออะไรที่มันน่ากลัวมากๆแล้วก้าวขาไม่ออกนะมันเป็นยังไง คือผมก้าวขาไม่ออกเลยครับ แล้วสิ่งที่เห็นหลังจากนั้นก็คือ พอทุกคนที่ยืนตรงหน้ากองไฟ กระโดดเข้าไปในกองไฟกันหมดแล้ว ก็ปรากฏว่า มันไม่จบแค่นั้นครับ แม้กระทั่งตัวของพระเองที่ยืนสวดอยู่ ที่มีอยู่ทั้งหมดสามรูป ก็กระโดดเข้าไปในกองไฟเช่นกัน ในวินาทีนั้นผมไม่ไหวแล้ว ผมรู้สึกเหมือนถูกชักปลั๊ก ภาพตัดสลบล้มลงกับพื้นทันที คืนนั้นผมก็สลบไป แล้วก็มารู้สึกตัวอีกทีในตอนเช้า แล้วผมก็พบว่า ตรงบริเวณข้างหน้าของผม ที่เมื่อคืนผมเห็นเป็นกองไฟ มันมีเชิงตะกอนเผาศพอยู่จริงๆ แต่ มันเป็นแค่ท่อนไม้เปล่าๆ ไม่ได้มีซากศพถูกเผาไม่มีซากกระดูก แล้วมันก็ไม่ร้อนด้วย คือเหมือนกับว่า ไอ้ไฟที่จุดอยู่เมื่อคืน รวมทั้งคนที่ถูกเผานอนอยู่ แล้วก็ทั้งชาวบ้านทั้งพระที่กระโดดเข้าไป มันไม่มีอยู่จริงเลย ตอนนั้นผมก็เลยพยายามตั้งสติ แล้วก็รีบเดินกลับไปที่กระท่อม แล้วพอเดินไปถึงอะครับ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ในวินาทีนั้น ผมได้เห็นว่าลูกน้องของผม ที่นอนหลับอยู่ในกระท่อมเมื่อคืน มันกลับไม่ได้นอนอยู่ในกระท่อม แต่ตัวของมัน กลับได้นอนอยู่บนท่อนไม้ ที่เป็นเชิงตะกอนเผาศพอีกอันหนึ่ง คือผมตกใจมากเลยครับ ก็เลยรีบวิ่งเข้าไปจะปลุก แล้วพอตื่นขึ้นมาปุ๊บ ลูกน้องเองก็ตกใจมากเหมือนกัน แล้วก็ยืนยันกับผมชัดๆเลยว่า ทั้งผมทั้งลูกน้องเมื่อคืนเนี่ย ได้เห็นตรงกันว่า สิ่งที่พวกเราเดินขึ้นมา แล้วก็นอน มันคือกระท่อมจริงๆ คือผมไม่รู้จริงๆครับ ว่ากระท่อมหลังนั้น ที่เห็นกันทั้งสองคนสี่ตา มันกลายเป็นเชิงตะกอนเผาศพได้ยังไง แล้วสิ่งที่ขนลุกอีกอย่างก็คือว่า พอมองไปที่เสาส่งสัญญาณ ที่พวกเราเดินตามแสงมาเมื่อคืนนะครับ ก็คือมันไม่มีแล้ว แล้วก็ไม่รู้จริงๆเลยครับว่า ไอ้สิ่งที่พวกเราสองคนเดินตามมาเมื่อคืน มันคือแสงไฟอะไร สรุปในท้ายที่สุด เสาส่งสัญญาณที่ผมตามหา ก็ต้องให้พี่อีกทีมหนึ่งตามมาซ่อมอีกครั้งในภายหลัง โดยที่เสาเสานั้นเนี่ยครับ มันอยู่ห่างจากบริเวณที่ผมเดินตามหา ออกไปอีกเป็นสิบกิโลเลย แล้วจากเรื่องราวทั้งหมดในวันนั้น เมื่อผมกับลูกน้องเดินกลับออกมาแล้ว ก็เลยไปถามชาวบ้านแถวๆนั้นดู ซึ่งเขาก็บอกว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน ตอนที่เกิดโรคหาระบาด บริเวณแถวเนี้ย เคยเป็นที่เผาศพ และพวกเชิงตะกอนที่เห็นๆเนี่ย ก็คือเผาคนตายไปเป็นร้อยๆคนแล้ว แต่ในปัจจุบัน เขาไม่ได้ใช้นานแล้ว แต่แค่ยังไม่ได้รื้อออกไป และก็นั่นแหละครับ นี่คือค่ำคืนที่น่ากลัวที่สุดของผมเลยตั้งแต่ที่ผมเกิดมา คือผมจดจำแบบไม่มีวันลืม ซึ่งมาถึงปัจจุบันนะครับ ผมก็ยังไม่รู้เลยว่า ไอ้ดวงไฟสีแดง ที่อยู่สูงจากพื้นขึ้นไปประมาณสักหกสิบเมตร ที่ผมไปเดินตามหากับลูกน้องเนี่ยคืออะไร แล้วทำไมตัวผมกับลูกน้อง ถึงต้องไปเห็นภาพหลอน เห็นเชิงตะกอนอีกอันหนึ่งเป็นกระท่อม หรือจริงๆแล้ว อาจจะมีผีสองแบบก็ได้ แบบหนึ่งอาจจะแกล้งให้ผมเดิน อีกแบบหนึ่งอาจจะ มันนิมิตภาพเชิงตะกอนเป็นกระท่อม เพื่อให้ผมกับลูกน้องพักผ่อน ส่วนอีกอันหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่า ทำไมผมถึงเห็นกองไฟลุกโชน เหมือนกับกำลังจัดงานศพแบบนั้นนะครับ และก็ทั้งชาวบ้านทั้งพระ จะกระโดดเข้าไปในกองไฟแบบนั้นทำไม และก็นั่นแหละครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดใน อี พี นี้ ที่ผมหยิบยกกลับเอามาเล่าให้ฟังกัน ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และก็ขอบคุณที่รับฟังกันมาจนจบด้วย สวัสดีครับ